สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในรายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 kHz ครับข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่ผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 11 สง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 11 สง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ดำเนินการปรับปรุงผิวจราจรลาดยางแคปเซลเป็นทางผิวจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง 5 เมตรไหลทางลูกรังข้างละ 0.25 เมตรระยะทาง 1,630 เมตรนะครับโดยได้ดำเนินการเทผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กได้ 850 เมตรครับเพื่อประชาชนในพื้นที่นะครับได้รับความสะดวกในการสัญจรเดินทางมากขึ้นซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 80% ณ พื้นที่หมู่ที่ 7 บ้านหนองบ้านเก่าตำบลด้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ มาต่อที่ผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 13 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยควบหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 13 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนกำลังพลและครอบครัวที่พักอาศัยอยู่ในหน่วยพร้อมทั้งมอบของอุปโภคบริโภคและได้สอบถามปัญหาความเดือดร้อนข้อขัดข้องรวมถึงความต้องการต่างๆของกำลังพลและครอบครัวเพื่อเป็นสวัสดิการและสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับณหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 13 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบนวังจันทร์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ และทั้งหมดนี้เป็นข่าวประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 ในช่วงเวลาของรายการนทพ.พัฒนาประจำวันนี้ครับติดตามผลของการปฏิบัติงานของสง่าพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ